ประทับใจสุดๆค่ะ ได้ทั้งหัวเราะแล้วก็แบบใครจะเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแบบจะทำเราเสียน้ำตาได้
เฮ้ย เดี๋ยวนี้หนังไทยมันแบบมันสนุกขนาดนี้มันดีขนาดนี้เหรอ คือมันเป็นแบบบรรยากาศ feel good ต้องมาดูให้ได้ค่ะ
คุ้มค่ามากกับการที่มาดูแบบปลื้มปิ่มมากครับ
ตลกสนุกสนานเฮฮาซึ้ง
ไม่ควรพลาด เอาจริงๆ มันเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ดีมากๆ มันจึ้งมากแม่
ที่ชอบมากที่สุดคือมีจังหวะเซอร์ไพรส์ด้วยนะ จังหวะหักมุมนี่คือแบบคิดไม่ถึงอะอยู่ๆก็แบบว่าเอ้ยลากมาตรงนี้เลยเว้ยแบบสุดยอดมากเลยอะ
จาก mood tone ของหนังที่มันตลกมาค่อนข้างเยอะเนาะพอมาเจอซีนเนี้ยน้ำตาแตกเลยบอกเลยว่าเกินคาดมาก
ไม่ผิดหวังจริงๆ เฮ้ยมันกลมกล่อมมากๆอรรถรสรสชาติความเป็นละครความเป็นหนังมาเต็มจริงๆครับ
เรื่องนี้มันคือการ tribute ความสุขของความทรงจำของคนที่โตมากับยุค 90 หรือ 80 หรือละครต่างๆ
เราได้ย้อนไปเป็นเด็กอีกครั้ง
ถ้าคนที่รักละครไทย แล้วก็เติบโตมากับละครไทยอ่ะดูแล้วคุณจะเสียน้ำตาให้แน่นอน
มีหนังไทยที่ทำให้ผมแบบร้องไห้และขำและร้องไห้นะน้ำตาไหลอยู่นะ และขำมันอินมากฮะ
บรรยากาศปีใหม่ ถ้าดูแล้วอยากเดินยิ้มออกมาจากโรงหนังเรื่องนี้เลยครับ
ขอบคุณมาก
คุณชายวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย